สวัสดีครับทุกคน เมื่อกี้เพิ่งเปิดรถมานะฮะ ตัวนี้ก็ รถก็สตาร์ทให้เรียบร้อยนะครับ โดยที่เราไม่ต้อง ทำอะไรเลยนะ นะครับ นี่ นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว เอ็ม จี โฟร์ นะครับ ตัว X นะฮะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ นี่นะฮะ สวยงามนะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่ อยากมาทดลองขับนะครับผมนะฮะ สามารถมาทดลองขับได้แล้วนะฮะ รถมีพร้อมนะครับเนี่ย อันนี้เราก็เพิ่งเจอตัวเป็นๆนะฮะ รถที่จะทดลองขับนะครับผมนะฮะ สามารถทักทายมาได้เลยนะครับนะฮะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามน้องโจ้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ สาม ห้า สาม สี่ ห้า นะฮะ นี่เกียร์ นะครับ อยู่ตรง คอนโซลตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น wireless charger นะ นะครับนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปลองดูนะ ทดลองขับดูนะครับ อันแรกเดี๋ยวขออนุญาตคาดเข็มขัดนิรภัยก่อนนะครับ โอเค นะครับ ตอนนี้ตำแหน่งอยู่เกียร์ P อยู่นะ นะฮะ ใช้ใช้หมุนเอานะครับทุกคน หมุนมาด้านขวานะฮะ ตำแหน่งเกียร์ นะฮะ ขึ้นแล้วนะครับ นะฮะ ก็จะเก่งๆนิดนึงนะ <laughs> ก็จะเก่งๆนิดนึงนะครับนะฮะ อันนี้เป็นขับ รถไฟฟ้าครั้งแรกของโจ้เลยนะ นี่นะฮะ อันนี้ก็มาเอาจากสต็อกนะครับ ทุกคนนะ อันนี้เอามาจากสต็อกนะครับ ตอนนี้เราจะเอาไปที่โชว์รูมนะครับเนี่ย ภายในค่อนข้างเงียบนะทุกคนนะ เงียบนะครับ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ นอกจากเสียงพัดลม นะครับ พัดลมแอร์นะครับ นี่นะฮะ นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ เฮ้ย นะฮะ ตามเท้าจริงๆนะทุกคนนะ อยากให้มาลองดูนะครับนะฮะสำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้รถไฟฟ้าไว้ใช้งานนะฮะ เอ็ม จี โฟร์ ผมว่าตอบโจทย์เลยนะ แต่เมื่อกี้มาเลยนะ นะฮะ แต่เมื่อกี้มาเลยครับ เดี๋ยวลองดูบนถนนอีกรอบนึงนะ ครับ ครับผม ตอนนี้เราก็อยู่บนถนนแล้วนะครับทุกคนนะ อัตราเร่งดีนะครับนะฮะ ปูดปานเลยนะ ผมว่าโหแค่กดเนี่ยมาเลยนะ กดเป็นมานะทุกคนนะ นะฮะ กดเป็นมาพวงมาลัยนี่ค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์นะ ตอบโจทย์นะฮะสำหรับ ทัศนวิสัยการมองเห็นนะฮะ feeling การขับผมว่าโอเคเลยดึงดีเลย นะฮะ กระจกมองข้างก็ โอเคเลยนะ นะครับ นี่ ตาเร่งดีครับ แตะพูดเลยหลังติดเบาะ นี่ ดึง นะฮะ เบรกดีนะฮะ เบรกอัตราเบรก ระยะเบรกโอเคเลยนะฮะ นะฮะ ทัศนวิสัยค่อนข้าง โอเคเลยตอบโจทย์นะฮะ นี่ โอเคเลยนะฮะ เป็นรถขับหลังนะครับทุกคนตัวนี้นะฮะ รถ เอ็ม จี สี่ เนี่ย เขาทำมาเพื่อเป็นรถไฟฟ้านะครับทุกคนนะ นะฮะไม่ได้เอาแพลตฟอร์มที่เป็นรถน้ำมันมามาทำนะตัวนี้นะฮะ เป็นสร้างมาเพื่อรถไฟฟ้าเลยนะครับ นะฮะ ขับดีนะ ตอบโจทย์เลยนะฮะ แตะปึ๊บมาฮะ ปึ๊ด นะ ปึ๊ดมานะ ปึ๊ด นะฮะ สำหรับคุณลูกค้านะครับที่อยากทดลองขับนะฮะ วันนี้เรามีรถทดลองขับแล้วนะครับ สนใจก็ มาทดลองขับได้เลยนะฮะ รถก็ ขับดีเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงโชว์รูมกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่หน้าจอสวยมากทุกคนนะ ตัวนี้ก็จะบอกระยะทางนะ วิ่งได้กี่โลกี่โลนะนะฮะ นะฮะ นี่หน้าจอสวยมากนะฮะเป็นจอ สิบนิ้วนะครับนี่นะฮะ สวยๆนะครับคุณลูกค้าที่สนใจอยาก มาทดลองขับก็สามารถ แวะมาได้เลยนะครับ แต่ว่า ตอนนี้รถ ยังไม่พร้อมนะฮะนะครับ โทรมาสอบถามกันก่อนนะครับ ว่ารถพร้อมที่จะทดลองขับได้หรือยังน้องโจ้นะฮะ นะฮะ บอกเลยเมื่อกี้ขับมามันมากๆนะครับ มันอยู่คนเดียวนะครับผมนะฮะสนใจคุณลูกค้าก็ โทรมาสอบถามได้เลยนะนะครับผมนะฮะ ว่ารถพร้อมหรือยังนะครับ น่าจะประมาณวันสองวันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราต้องติดฟิล์มก่อนนะครับผมนะฮะ